สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกพี่น้องแฮงอยู่ แต่บ่เฮิงปานใด แต่คิดว่าสิได้น้ำพี่น้องเอ้ย บัดถ้าลงมาเบิ่งเพราะว่า พอแต่ดินซุ่ม โอ้ย ลำให้แหน่เด้อฝนเอ้ย ตกคือผ่านๆมาแหละพี่น้อง อันนี้ก็ได้ ตกบ่เฮิงแล้วก็หยุดแล้วก็เซาเนาะ ตกแฮงๆเฮิงๆให้นะกว่า จนน้ำล้นไฮ่ล้นคันพู้น อันนี้พอได้แต่โฮยกล้าโฮยหญ้าให้มันเกิด คิดว่าสิมีน้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ลงมาเบิ่งเพิ่นว่า ได้พอน้อยหนึ่ง โอ้ย คิดว่าสิได้ดำนาพี่น้อง ถ้าต่อไปขนาดนี้เนาะ เขยหล่าคิดว่าน้ำแถวนี้สิเต็มเด้ มันก็แห้งอยู่ได๋ ตกก็ได้ คือว่าแล้วมันแห้งแล้ง แห้งแล้งเกิน มันเลยตกมามันเลยยังบ่อยู่น้ำกับพี่น้อง แต่ว่าฟ้าก็ยังฮ้องอยู่ แต่เดือนเบิ่นฟ้าก็อยากแจ้งๆเลยพุ้น ถ้าเบิ่งมันสิวนมาให้อีกอยู่บ่เนาะ ขอให้มันวนมาตกให้อีกก็ยังไค แถวร่องน้ำเฮานี่ก็พอจุจะน้อยหนึ่ง โอ้ย น่าเสียดายพี่น้อง ตกบ่เต็มที่ จุจะน้อยเดียว คิดว่าสิได้หลกกล้าดำนา บัดผลตอบแทนเพราะว่าบ่มีฮอดน้ำ ต้องรอกันต่อไปพี่น้องเอ้ย รอกันไปอีกเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิตกให้อีกบ่มื้อแลง หรือบ่ตก ของป้าดำเพิ่นก็ไถแล้วเด้ ฮูดนี่ แต่ยังบ่แล้ว ทางนั้นสงสัยมันแข็งแฮง เพิ่นก็เลยบ่ได้ไถเนาะ บ่าวไข่ไถแต่แถวนี้ แถวร่องน้ำนี่มันอ่อนแน่ ผิดหวังอยู่พี่น้อง คิดว่าสิได้น้ำดำ สุดท้ายก็บ่ได้ ถ้าอีกเนาะ มื้อใดมันสิตกให้อีกเด้ คันตกเทื่อนึงแล้วก็อยากเหิงเลย ยามนี้มันบ่ค่อยอยากเร่ง คือยามมันเฮาอยากเกี่ยวข้าวนะ ฝนตกเร่งขนาดยามนะ ข้ามไปเบิ่งน้องดำก่อนพี่น้อง น้องดำรับจ้างดำนา ได้ยินป้าดำว่ารับจ้างลุงปา ไปดำนารับจ้างลุงปา ข้ามไปเบิ่งก่อน เขาเจ้าดำอยู่หม่องใดเนาะ เขาเจ้าคือมีน้ำดำเนาะ บัดเฮาเพราะว่าบ่มีน้ำดำ แต่ฟ้าก็ยังฮ้องอยู่ แต่ฮ้องไกลๆ ข้ามมาแล้วพี่น้อง พู้น น้องดำ เอ้า ใช่ว่าไปรับจ้างดำนา เออ แม่นเนาะ ใช่ว่าไปรับจ้างดำนา คือจับไคจับถ่านทางเจ้าของอยู่ ได้จักไฮ่แล้วเพิ่นดำ ได้ไฮ่หนึ่ง เบิ่งแหน่เขาเจ้านะพี่น้องเอ้ย อิจฉาขนาดเลย <laughs> สะออนก็ว่าได้ อิจฉาก็ว่าได้ มีน้ำดำนา บัดของเฮาเพราะว่าบ่มีน้ำดำนา เบิ่งแหน่ของน้องดำ นาก็บ่ได้ไกลกันเด้ คนละฟากห้วย น้ำเต็มเลย สิใส่เฮือไปทางใดบาดนี้ ไปทางใดเฮ้ย ใช่ว่าดำนารับจ้าง ใช่ว่าดำนารับจ้าง ใช่ว่าไปดำนารับจ้าง แล้วแหละ คือไวแท้ แล้วสิไปไสบัดนี้ ขึ้นบ่นี่นะ โอ้โห
กล้ามันยังบ่หลายเลย มันย่านมันบ่พอไฮ่หนึ่ง
ได้ดำได้จักไฮ่ซะมื้อนี้ ไฮ่เดียวนี้
เออ มันกล้าบ่หลาย
โตดำของโตหรือไปดำของลุงปา
ดำของเฮานำ ดำของลุงปานำ
เออ คนงานเพิ่นหลายบ่ เพิ่นแล้วหมดแล้วบ่
ยังเลย ยังแถวบกๆ อันนี้
มีน้ำบ่อยู่บกอะ
คันฝนตกมาแฮงอีกมื้อแลงกะสิได้ดำ สบายดี
บ่ ที่เราดำนี่ ดำแต่ผู้มีน้ำบ่นี่นะ เออ เพิ่นจ้างวันเท่าใด
คัน โอ้ย หากะแล้วนี่นะ หากแล้วหว่าง 11 โมงนี่ น้ำมันเบิดเด้
คนงานจักคน คนงาน
ประมาณ 20 กว่าคน
ป๊าด
จักมาแต่ไสหลายอยู่ดอก
เอ้า เขาก็อยากมาดำเนาะ นาโตนะคาใด คากกไม้นี่
นี่เด้นี่ เฮาไถเวียนไฮ่หนึ่ง ตีนเสีย ตีนมันหักเลย
เป็นหยังอะนะ
ตีนหักแล้ว ซื้อจอดใส่ใหม่อีก
ใส่กงอันหยังมันหักนะ
นี่เด้
เออ อันนี้มันก็หักเนาะ
ก็มันหักเลย มันหัก
เออ ตัวนี้มันออก มันออกอันหนึ่ง
ก็ใส่ใหม่ก็ได้อีกดอก
ได้อยู่ไสมันเหี่ยบ่
มันเหี่ยบ่เห็นเลย
เมื่อกี้นี้
ว่างเฮาเอารถขึ้นมาเลย พวงไถเพิ่นไปถือขี้หินออก จักอยู่ในไส
<laughs> หาบ่เห็นเลย ขนาดตีนเหล็กยังออก ขึ้นหานอนบ่บัดนี้
บ่แล้ว ขึ้นหา โอ้ย จักโมงเลย ได้ 2 โมงบ่
2 โมงครึ่ง 2 โมงครึ่งก็ไปนอนเท่านั้นเนาะ
มีแต่มื้ออื่นลงมาดำแล้วบัดนี้
เออ
มื้ออื่นเพิ่นก็สิจ้างอีก
อ้าว เขาเจ้าคือมีน้ำซะ เออ สิดูดน้ำบ่
ดำให้มันแล้วทีเดียวอื่น
มันน้ำเพิ่นหลายเนาะ
นาหลาย นาก็บ่ได้หลาย
ลาวจ้างนะวันเท่าใดคันเต็มวันน่ะ
เต็มวัน วันละ 200
เออ หลกกล้า หลกกล้าเด้
7 โมง 8 โมง หลกกล้าก็คู่ละ 5 บาท
โอ้ เพิ่นจ้างแพงเด้อพี่น้อง คู่ละ 5 บาท หลกกล้า คันวันก็วันละ 700 ลง
อันนี้
7 โมงขึ้น 5 โมงเนาะ
10 โมงกว่านี่ สามไฮ่ใหญ่ๆ
เออ
แล้ว 10 โมงแล้วให้คนละ 50 พัน มันบ่ได้มื้อเด้
มันบ่ได้เคิ่งมื้อซ้ำเนาะ มันบ่ฮอดเคิ่งมื้อ คนละ 50 พันก็ โอ้ เป็น 20 กว่าคนพุ้น ไปไว้ติดไปไว้ซะ ขึ้นไปหานอน
พาเอาไปไส เฮายังสิเมือ เอ้ย เฮายังสิไปเที่ยวหลกกล้าอยู่
เออ ป้าหลกกล้าก็ไปผู้เดียว หมอนี่หมออึ่งไปไสซะ
ขึ้นเมือหาหมากข้าวหมากอิหยังเลย เฮาไปหางมเบิ่งบ่เห็น จักมันอยู่
ไปงมเบิ่งอีก จักหน่อยไปซื้อ เขามีขายอยู่บ่ตีนมัน มีบ่เฮ้ย
มี มันก็อันใหญ่
ไถแนวใดก็ดอกจนว่า
โอ้ย มันสิออกแล้ว
ตีน
มันสิออกแล้ว
ผู้
บ่สิ
แตกเลยพี่น้องเอ้ย
มันสิออกแล้ว มันสิออกแล้ว
แม่นบ่
ยังอีกอันหนึ่งบ่ บ่จักว่า
ผู้มันสิออกนะ คือบ่ออกก่อนซั่น ก่อนสิไถ ใช้งานหนักเนาะ
อันนี้นะมันสิออกแล้วมันสิออกแล้ว
ใช้งานหนัก
มันออกเลยบาด
เขาเจ้าออกแปะซื่อๆ เนาะ ใช้งานหนักแฮง
มันแตกหลายอัน
โอ้ สะออนแต่น้องดำนี่แหละมีน้ำ
มีแล้ว
ของเฮาละฝนตกก็บ่มีน้ำ
เขาไล่ลงมาให้
เขาลุงปานะ เอ้ย มันได้ดำฮอดฝายอันดงดิบพู้นแหละเนาะ ป้า โตน้ำเพิ่นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้ดำฮอด 7 ไฮ่พู้นแหละ ร่องน้ำนี่เนาะ ร่องน้ำนี่ได้ดำคู่ไฮ่ ดำก็บ่เป็นหยังดอก งัวควายเฮาก็ผูกเลย
บ่ มันมีน้ำเพิ่นสิดำแต่พู้นลงมา แล้วไถเฮานี่นะไปคาดไถซ่อย
เออ
มีแต่คาดได้ ไถบ่ได้
เป็นหยัง
สายพานมันยาน
เอาว่าโตอยากดำของโตเด้ซะ
นี่ไถแล้วเด้ เฮาก็ดึงจนปุง เฮาก็หาเอาไม้ฮองเอา
ไปๆ ติดไปไว้ซะ
เอาใส่ เปลี่ยนฮูใหม่ก่อน
เป็นหยัง โอ้ อันนั้นก็บ่มีการล็อกอีก สอดเอาโลดแล้วแต่มัก
แล้วแต่มักโลด
<laughs>
นี่เฮาใส่ฮูนี่ หันอีก อย่างมัน เมื่อยแปลง สายพานมันยาน
มันใช้งานหนักเนาะ สะออนอยู่ เพิ่นมีน้ำพี่น้องเอ้ย ผู้ บ่ได้อึดแต่น้ำ
เจ้าหลาย มีแต่ไฮ่หลายๆ น้ำน่ะได้อยู่ โอ้ ไฮ่หลายขนาด
ไฮ่หลายขนาดบ่
น้ำไฮ่หนึ่ง
โอ้ พี่น้อง เราไปเบิ่งเพิ่นดำหน่อยหนึ่ง ไปเบิ่งแต่ข้าวเลย เขาเจ้าแล้วหมดเลย แล้วตั้งแต่ 10 โมง 11 โมง น้องดำว่ะ
สองไฮ่ สองไฮ่ใกล้ๆ ลุ่มฝายน่ะ ของเขาเจ้า
เออ เออ น้ำไหลมาแต่เทิงเนาะ ไหลมาแต่ไฮ่ของเขาลุงปา เขาลุงจอย โอ้ สะออนผู้ได้ดำนาเลยพี่น้องนี่ โต สะออน สะออน เฮาก็อยากดำเด้ ของเพิ่นผัดบ่มีน้ำ บัดของโตผัดบ่มีน้ำ พี่น้องเอ้ย ฤดูกาลดำนาพี่น้องมาฮอดแล้ว แต่ของเฮายังบ่ฮอด ถ้าฝน คันฝนมาก็ฮอด คันฝนยังบ่มาก็ยังบ่ฮอดเนาะ ฮอดแต่ของเขาเจ้า โอ้ น้ำเต็มเลย อันนี้สิเป็นไฮ่นาน้องดำอันนี้ ขานี่ลงไป อ้าว มันเป็นแนวใดหัวหน้า
มันดึงบ่ได้ เออ ใส่หูลง
จอดเอาขึ้นไปไว้ไสนี่ ไว้อยู่เฮือนพุ้น
เฮือนพุ้นแหละ
เออ เฮาละว่าจอดตามนี่โลด
โอ้ จอดบ่ได้ดอก
โตก็ลงมานอนเฝ้า
ลงมา
<laughs> เถียงก็มี เถียงก็มี
มีอยู่ ฝนฟ้า
ฝนสาดบ่ ไปๆ เอาเมือไว้
ไถนี่ป้ามี
ไถบ่ได้เอาเมือบ่
จ้ะ บางทีไถพ่อลงมาก่อนแล้วสิมัน แล้วว่าบางทีก็สิเอาเว้น
บางทีก็เอาเมือ
หนองน่ะก็ได้ เอาลงไปถ่วมเมี้ยน ไผก็บ่เห็นดอก
<laughs> ลงไปถ่วมไว้แล้วบ่
จักมันสิเหี่ยอยู่ไส
แถวนี้อันตรายเด้พี่น้องเอ้ย ย่านเนาะ ย่าน แต่บ่มีไผลักดอก แต่ว่าเฮาก็เพื่อความมั่นใจเฮา อันคาดไถก็เอาเมือนำ แต่บ่มีไผลักดอก แต่คันอยู่บ้านเขยหล่านะ รถไถนี่จอดไว้เลยแหละ อยู่ไสก็จอดไว้ บ่ได้ย่านเด้ จอดไว้ แขนแกงก็เอาไว้เลยแหละ ของแนวแขนแกงมันถืกกันอยู่แล้วเนาะ เอาเมือก็คือเก่าแหละ คันเขาอยากลักเขาก็มีแขนแกงมาติดเอาโลด แขนแกงก็ปะไว้เลย จอดไว้ตามทุ่งตามหยังนี่ จอดไว้สบาย บ่ได้ยินข่าวว่าลักรถไถกันจักเทื่อ แบบในเฮือนเขยหล่านะก็เนาะ นอนอยู่กับเถียงก็ไกลเด้ นาก็ไกลก็จอดไว้โลด เหลียวไปบ่เห็นดอก แต่ก็บ่เป็นหยัง แต่แถวนี้ก็เขาก็บ่ลักดอกแถวนี้ก็ แต่ว่าเพื่อความสบายใจของเจ้าของก็เอามาไว้อยู่เฮือน
อะไรน้ำลงพายเนาะ
เออ ลงก็สิเป็นหยัง มันเต็มเลย
โอ้ย ให้มันเต็มเบิดสู่ไฮ่นี่ ไฮ่เทิงน่ะ
ไฮ่เทิงบ่ได้เปลี่ยนน้ำใส่ มันได้สิเต็ม
เต็มแหละอยู่แจ้
บ่
มันก็ปิดไปจักว่า
ไฮ่นี่มันหลายแล้วเฮาว่า
หลาย ถ่วงลงไปหลายโลด แล้วก็สิดูดขึ้นสองไฮ่นั่นบาดนี้
เออ <laughs> ดูดสองไฮ่อันโตนั้นเนาะ มันจั่งได้ดำแล้วเทื่อเดียว
และร่องน้ำก็ไคแน่
โอ้ สะออนน้องดำเด้ ได้ดำนาแล้ว แม่นแล้วดำเอ้ยเนาะ ร่องน้ำนี่คันแล้วนี่ไคอยู่ได๋ คันอยู่โนนน่ะคือว่าดำบ่ปานใดก็แล้วไวอยู่ คันร่องน้ำนี่คือว่าดำบ่ไปบ่มา ป้าดำผู้เดียวบ่ หรือว่าคือได้น้อยแท้หานาโตนี้ โตดำหมดจักมัดโตดำ
ดำเบิดแปดมัด
ไฮ่ของเจ้าของนี่ได๋
แล้วเฮาก็ขึ้นไปดำ ขึ้นไปคาดไถอยู่พุ้น แล้วก็ลาวดำหมดแล้ว เฮาก็ลงไปดำ เฮาคาดไถแล้วเฮาก็ลงไปดำ ไฮ่เดียวแล้ว ย่านกล้าบ่พอแล้ว
เออ บ่พอแล้วคันเหลือเท่านั้น
เหลือเท่านี้แหละ
มันก็บ่พอแล้ว ไปฮอดไสนาโต ฮอดภูกกขามพุ้น
บ่ฮอดดอก นี่ล่ะ แถวนี้แหละ
เออ
นาโนน ตะกี้มันเป็นนาโนน มันเป็นนาเบิดแหละ พุ้น นาขึ้นไปฮอดกกขาวพุ้น กกขาว
ทางโตบ่นะกะ
นาไฮ่ยาว ลุ่มไฮ่ยาวลงมาน่ะของเฮาเบิด แต่ไฮ่ยาวน่ะบ่แม่นของเฮา
เออ มันปันกันเลยเนาะ
นี่เด้นี่ ตะกี้ก็เป็นนาเบิดแล้วแถวนี้
เออ แม่นแล้ว เฮาก็เคยมาเลี้ยงงัว เป็นนา <laughs> ตะกี้อาจสิเป็นนาดำ แต่มันอยู่โนนเนาะ มันเป็นโนนพี่น้อง นี่หม่องเพิ่นปลูกมันนี่เด้ ปลูกมันปลูกหยัง
นาลงมาบาดนี้ ได้ คันแม่นเฮ็ดแต่ของเฮาเองก็ได้อยู่ดอก 100 กระสอบ
โอ้ มันก็พอกินอยู่ดอกซะ
บ่พอแล้ว
อ้าว จักร้อยจั่งสิพอกินซะหัวหน้า
200-300 ก็ยังบ่อยากพอ เด้ 200 200 บ่จัก ปีเฮาเฮ็ดหลายๆ ท่ง
เออ
200 กว่าก็ยังเหลือข้าว 8 สอบเดียวนี่
200 สอบนะได๋ ป๊าด โตมากินหลายแท้ ยังเหลือข้าว 8 สอบบ่วะ
เฮาขึ้นเล้าเบิ่งเนาะ
ขึ้นเล้าเบิ่งนะ ยังเหลือข้าว 8 สอบเดี๋ยวนี้
คุ้มเกี่ยวข้าวอยู่แล้ว
โอ้ย คัน 8 สอบมันบ่กุ้มแล้วเฮ้ยเอ้ย
ก็เพราะว่าเอาไปสีอีกเด้ 10 สอบ ก็เป็นข้าวสารมาก็ 3-4 สอบ
คืออยู่ดอกซะ นึกว่าหมดในเล้านะ 8 สอบมันก็บ่กุ้มแล้ว
3 สอบได้เดือนหนึ่งอยู่จ้ะ
จักแล้วเนาะ มันแล้วแต่ผู้กินเนาะ มันหลายคนมันก็บ่ฮอดแล้วเฮ้ย คันมันน้อยมันก็กาย
คันเฮากินคนเดียวฮอดกว่าฮอดเดือน
โอ้ย เว้ากินผู้เดียวมันก็เป็นมอดพู้นแหละข้าว <laughs> 3 สอบนะ มอดขึ้นพู้นแหละ คันกินหลายคนมันก็นาน คันกินน้อยคนมันก็
บางทีเฮาก็สิได้ไปคาดไถอยู่พุ้นอีก
ทางลุงป้านะ เออ สิเป็นหยัง
ลาวแล้ว แล้วลาวก็เอารถไถมาซ่อย
นี่มันจั่งไวเนาะ มันจั่งไวเด้ ของเพิ่นสิแล้วอยู่ดอก คันว่าแล้วจูบช่วงนี้ คนงานก็หาง่ายเด้ มันนั่น ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกอยู่แต่มันบ่แฮงแหละ มันไผก็ว่างงาน หยัง
น้ำน่ะมันไปทางบ้านดงพุ้นเบิด
ฝนนะ ป๊าดเนาะ 20 กว่าคน โตบ่ได้ถ่ายคลิปบ่
เฮาถ่ายแต่ของเฮา
อ้าว ตอนเขาเจ้าดำหลายคนน่ะบ่ได้ถ่าย อ้าว คือบ่ถ่าย
เฮาบ่กล้าถ่าย
โอ้ย อยากอายเขาบ่ หรือย่านลุงป้าฮ้าย
อยากอายก็ลุงป้าลาวสิฮ้าย
โอ้ย บ่สิอายหยัง คนหลายเขาเจ้าก็อยากเบิ่งล่ะวะ
ซูมกล้องเข้าไปเบิ่งอยู่ดอก
โอ้ย ซูมมันสิไปฮอดใกล้โลดแหละ เพราะว่าซูมไปซื่อ
ๆ เฮายืนอยู่ในกกอันนั้น เฮาก็ซูมเข้าไป
โอ้ย ถ่ายตอนเขาเจ้าอันน่ะ
โอ้ เฮาคิดง้อไปหาตีนอันนี้มาใส่เด้
เออ คิดง้อแล้วสิไปหาอยู่ไส คันบ่ไปงมหา
งมหามันก็ต่อบ่ได้ดอก
ก็ออก
อันนั้นมันหลืบออกเบิดแหละ มีแต่ซื้ออนามัย
โตไป
100 นี่แหละ
โตไปไถแนวใดกะดอจนตีนหลุด
มันเหยียบหมากขี้หินโคกโคกโคก
โตก็บ่ได้สังเกต
บ่ได้สังเกต บัดไถมาฮอดหว่างนี่แหละ ตีนไปไสไปหา
กะลึบบ่ มันย่างบ่ตรงบาดนี้
มันกะตรงอยู่ แต่ไปฮอดหว่างนั้นมันไปซื่ออยู่ มันไปตรง หากเวลามันเข้าอันบ่อนใด บ่อนดินนูน ดินบ่นูน โอ้ย ไปทางใหม่เลย
แต่อยากหัวเนาะ
รถน่ะ ของแท้
ของเขยหล่าก็ โอ้ย ฝนตกมาดีใจ คิดว่าสิเหิงพี่น้อง แฮงอยู่แต่มันบ่เหิง รถบ่มีฮอดน้ำ
เฮาละเปียกย้อน
เฮาก็เปียก ของตอนฝนตกนะ เฮาลงไปเบิ่งนาน้องมังกรว่าสิไปหาเป่งน้ำเป่งหยังใส่ เพราะว่า
บ่มี
บ่ว่าบ่มี
เจ้าหากลงไปก่อนนี่ ตายตกแฮงจึงลง เดี๋ยวได้เลย
มันก็แฮงอยู่ตอนน่ะ ลงไปเพราะว่าฝนก็เซา ลงไปพัด
น่ะ
โอ้ย ว่ะ
มื้อนี้บ่เห็นแดดเด้มื้อนี้
บ่เห็นแดดในไส มันก็แดดอยู่แหละตอนนั้น
แดดตอนนั้น 12 โมง
เออ ตอนเที่ยง ตอนอันนี้มันก็แดด
แดดอยู่แต่แดดบ่แฮง เฮาอยากให้เป็นแบบนี้คู่มื้อที่มันบ่แดด
มันจั่งบ่ฮ้อนเนาะเฮ้ย
ฮอดยามมันแล้งพุ้นจั่งแดด บัดนี้อยากแดด
เออ ยามแล้งมันก็แดดอยู่หั่นแหละ ยามแล้งมันสิเป็นแนวใดซะ ไปๆ เอารถขึ้นไว้ คันสิเอารถขึ้น
นั่งซะเมื่อยก็ปวดแอว ก้ม
คือไถไว้หน่อยเด้ซั่นน่ะเฮ้ย ย่านกล้าบ่พอบ่
ย่านกล้าบ่พอ ลกคนเดียว
ย่านกล้าบ่พอพี่น้อง ซั่น โอ้ ไฮ่นาเพิ่นยังหลายไฮ่เติบเด้นี่
แม่ก็ได้ 3 ไฮ่แล้วปานนี้
ก็แม่นกล้าหลายเนาะ ของไฮ่นามันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้ ซุมนี่
ดำสามคน ผู้ละหน้า ผู้ละหน้า
เออ
เดียว
สามคนคนละหน้า คนละหน้าไปเลย
เฮาบ่ได้ซ้อนคันแหละอันนี้
อันใด
นี่เฮาบ่ได้ซ้อนคันแหละ
มันเป็นหยังคือบ่ซ้อน
เจ้าดินป้านใหม่มันบ่แจบ ซ้อนบ่ได้
ย่านมันเจื่อนลงเนาะ โตก็ซ้อน เออ ป้านใหม่หมดบ่ โอ้ย บ่ส่งสิตกมาให้อีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งในแจ้งหมดแล้ว
มื้อแลงพุ้นฝนสิตกนะ
ไคแหละ แจ้งหมดแล้วพุ้น
หากเฮาอันตกจนน้ำออกแก่งก็ดีเด้อ
โอ้ย มันก็เอาเข้าโตไปแล้วว่า โตของก็ดำลงไป
บ่ น้ำออกแก่ง บ่ได้ออกแก่ง น้ำพอเต็มพังนี่นะ
เออ ก็คือ
น้ำพอเต็มพัง
คันน้ำแตกแก่งเข้าโตนี้มันถอนไปหมดแล้วนี่ บ่เหลือจักกกเลย เข้ายังบ่ได้ติด ว่าสิให้น้ำแตกแก่งเลย
เฮาดำนาก่อนหมู่ บัดฝนสิมาตกฮำ โอ้
เอ้า มันก็ดีแล้ววะเฮ้ย
โอ้ มันสิดีแล้ว มันก็เอาข้าวเฮาไปเบิดแล้วแหละ
เอ้า มันบ่ได้แก่งเฮ้ย
บ่ ถ้ามันตกแฮงๆ แบบว่าน้ำแก่งท่วมมาเบิด จังมื้อนี้ท่วมขึ้นฮอดเทิงก็ หัวมันก็สิไวอยู่ว่า
ไปแล้วคันนั้นน่ะ โตก็สิได้ตกกล้าใหม่แล้ว <laughs> กล้าบ่พอดำ
หากะปูหลายแท้มื้อนี้
กะปูหลายบ่
เทิงกะปูหมากหอย
หมากหอยก็ดี ต้องเอาไปต้ม
หมากหอยอันหน่วยน้อยๆ อันนี้
ลูกมันบ่
หมากสีเหลืองน่ะ สีเหลืองดำ
ส่ำใด หัวมันส่ำใดเดี๋ยวนี้
คือบ่ใหญ่ปานใด
ส่ำบ่อันกำปั้น
บ่ฮอด โอ้ย ส่ำอยู่บ่ 2 นิ้ว 3 นิ้ว
โอ้โห ส่ำ 3 นิ้วมันก็พอเอาแล้วเฮ้ย บักใหญ่ๆ เนี่ย
บ่แม่น 2 นิ้วเฮานี่ 2 นิ้วเฮานี่ นี่ 2 นิ้ว
มีลูกฮวกอยู่แถวไฮ่นาโตนี้
บ่มี
เขาเจ้าไปส่อนกุ้งอยู่ไสจ้ะ
น้ำค้างไฮ่เดียวนั่นแหละ
ไฮ่ผู้ดำนะ เออ น้ำอันนี้มีแต่น้ำเป่งลงมาบ่ เออ
เขาเจ้าไล่น้ำลงมา
เออ คิดว่า
มื้ออื่นนี่แดดเปรี้ยงๆ โอ้ ขะน้อยยอมเด้อ
<laughs> คันแดดนี่บ่ไหวเนาะเนาะ มันฮ้อนเกิน ดำนานี่พี่น้องเอ้ย อันตราย คันแดดนี่อันตรายอีหลี
ก็แม่นรถเฮาตายในขุมหั่นน่
ะ เป็นหยัง
ขุมเลิกๆ เฮาบ่ฮู้ว่ามันเลิก เฮาเลยเอาลงไปเบิ่ง คาวนี่ ใบอันนั้นมันพัด รถสิดับ เฮาก็ยูกขึ้นโลด ยูกขึ้นให้มันไถเลย ไถเลยบาดนี้ มันก็น้ำบักหลายๆ น้ำผม
ไฮ่นาเจ้า
คันแม่นดูดน้ำก็เอาอันนี้ไปดูดก็ได้
<laughs> ไฮ่นาเจ้าของก็บ่ฮู้ว่าหม่องตื้นหม่องเลิก
บ่เคยเอาลงเนาะ บ่เคยไถ ก็มาไถนี่ มีแต่ซุมเฮาไถเบิดแหละ ทางหมดแถวนี้
เออ
มันหญ้าเกิดแล้ว เสียดาย
โอ้ย หญ้าเกิดก็บ่เป็นหยังดอก ของโตนี่มันร่องน้ำมาแล้วมันก็ตาย คันอยู่แถวโนนพู้นมันสิอันน่ะ อันนี้เฮาไถกลบมันก็มุ่นหมดแล้วนี่ เฮาไถดำ เฮาไถอันนั้นมันก็
หญ้าปลาดุกเนาะ
มันบ่ปานใดดอก หญ้าแงงปลาดุกนี่ คันหญ้าอันฮากแหล่ๆ นะ โอ้ย อันตรายอันน่
ะ เฮาย่านรถเฮาบ่ขึ้นเดี๋ยวนี้
ขึ้นไส ขึ้นเมือนี้ ก็ลองเบิ่งติแหละ ไปลองเบิ่ง คันอยากเอาไถขึ้นก็เฮาสิยกใส่ให้ดอก
เฮายกได้อยู่
ไป
เฮายกวางใส่แล้วก็ย่อก้นขึ้นโลด
ไป ไปลองเบิ่ง คันสิเอารถไถเมือก็ได้ เอาเมือแล้วค่ำแล้ว เผื่อสิฮอดเฮือน บ่แม่นของข้อยเด้ มันบ่แม่นตีนอันนั้น
เฮาเร่งเลยได้ ใส่เลข 2 โลด
เออ ไป เดี๋ยว พู้นแล้วไปจอดพู้น เดี๋ยวเฮาสิยกใส่ให้ดอกไถน่
ะ มื้อใด เออ จูดน้ำดำโลดนะเนาะ น้ำในหนองจะได้บ่
มันบ่มีน้ำ
หนองโตใหญ่ได๋
หนองโตในน้ำน้อยเดียวนึง จูบได้บ่ 3 ไฮ่
โอ้ย เร่งส่ำใดก็คือเก่า คือเก่า
มา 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 มาสตาร์ท สตาร์ทติดง่าย
หักเย็กกระโปกกระโปก
<laughs> โตนี้แล้วมันย่างกึ๊บ เอาบ่ได้กึ๊บ ตีน
ย่างกึ๊บง่อย
คันเว้ากะเล็บมันเด้ คันแม่นคนกะเล็บขาดเล็บหนึ่ง
<laughs> มันมีจักเล็บ
ไป ติดมา เดี๋ยวสิเดินทางมา เดี๋ยวสิไปย่อให้ เป็นแนวใด คักบ่
บ่
<laughs>
เจ็บศอก เจ็บศอก
จอดทางใด โตน้อยแต่เก่งพี่น้องเอ้ย
เจ็บศอกอยู่บ่
น้อยแต่เก่ง เดี๋ยวเขยหล่าสิยกอันไถขึ้นนั่นให้น้องดำก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี